สวัสดีค่ะ แล้วเราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับวิธีการแต่งตัวของชีในแต่ละวันนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไป create แต่งตามกันได้เลยค่ะ นี่นะคะคือวันแรกของชีเลยค่ะ วันนี้เนี่ยชีจะต้องไปทำงานนะคะ ทุกครั้งที่ชีไปถ่ายรายการเนี่ยทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนะคะชีจะต้องจัดเตรียมทุกอย่างเองหมดเลยค่ะ ส่วนการแต่งกายในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นโทนหวานๆนะคะ เนื่องจากว่าไปถ่ายรายการนะคะ ก็ต้องแต่งอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงนะคะ เนื่องจากว่ารายการของชีเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนาะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยชีก็เลยเลือกใส่เป็นเสื้อเหมือนสเวตเชิ้ตนะคะสีขาว แต่ว่าเพิ่มความเก๋โดยการมีลูกไม้ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็ทำให้ไม่ร้อนจนเกินไปด้วยละค่ะ ใส่ต่างหูกลมๆแบบนี้นะคะ ก็ดูน่ารักมุ้งมิ้งไปอีกแบบนึงนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยดูเป็นผู้หญิงหวานหวานเลยทีเดียวค่ะ ก็เลยเลือกใช้เป็นกระเป๋าสีชมพูแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ดูแบบเข้ากับลุคนี้ดีนะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบง่ายๆเลยค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะในการแต่งหน้าของชีวันนี้ก็เน้นโทนที่เป็นสีนูดชมพูนะคะ แล้วก็แต่งตาสีน้ำตาลค่ะ เรียกได้ว่าลุคนี้เนี่ยไม่ว่าแต่งไปงานไหนแต่งไปถ่ายงานก็รอดแน่นอนเลยค่ะ และลุคนี้นะคะชีก็มาในโทนสาย dark เลยค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยชีจะไปงานอีเวนต์ แต่ว่างานอีเวนต์นี้เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดธีมอะไรนะคะ ชีเลยอยากจะเปลี่ยนลุคตัวเองให้กลายเป็นดูเป็นสาวร็อกห้าวขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ ด้วยการทาปากสีดำแบบนี้นะคะ โดยที่วันนี้นะคะชีจะเลือกใส่เป็นเสื้อแขนกุดนะคะ ตัวใหญ่ๆสักนิดนึงค่ะ กับกางเกงยีนขาเดฟเลยนะคะสีดำ แล้วก็ใช้วิธีการตัดโดยการใส่อ c เซสซอรี่สีดำนะคะ ก็คือข้อแขนสีดำ แล้วก็มีเอ่อ choker นะคะสีดำเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะชีถักเปียค่ะ เพราะว่าผมชีไม่ได้สระมาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็เลือกใส่กับรองเท้าหนังสีดำด้วยแหละค่ะ ในลุคนี้เป็นไงบ้างเอ่ย พอจะเปลี่ยนลุคตัวเองได้ไหมคะ แต่ก็ยังคงความแบ๊วอยู่นะ อีอี ค่ะ จากว่าวันนี้ชีจะไปเดินตลาดนัดกับเพื่อนนะคะ ซึ่งชีก็จะเลือกเสื้อผ้าที่มันมีเนื้อผ้าเบาบางนะคะ จะได้ใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไป ใส่กับ choker นะคะ ซึ่งอันนี้มันคือเป็นเหมือนแบบผ้าคาดอันเล็กๆอะค่ะชีใส่กับกำไลข้อมือสีดำจะได้เข้ากับเสื้อสีดำด้วย แต่ว่าในความร็อกนะคะชียังปนความหวานนิดๆด้วยการใส่กางเกงยีนขาสั้นเอวสูงแต่เป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ และชีก็จะทัดเสื้อไว้ข้างหนึ่งนะคะ เพื่อให้เห็นสรีระที่ชัดเจน เรื่องของผมเนี่ยปล่อยสบายๆเลยนะคะ แต่ว่าชีก็มีหนังยางไว้ด้วยเผื่อว่าเราร้อนก็จะได้รัดผมขึ้นไปเลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็ใช้ถุงผ้าสบายๆแบบนี้นะคะ รองเท้าที่ชีเลือกใช้ก็เป็นรองเท้าผ้าใบสีดำค่ะ เรียบๆค่ะ จะได้เดินง่ายๆสบายๆนะคะ วันนี้ชีจะต้องไปออกงานอีเวนต์ของ โตโยต้า ค่ะ ซึ่งจะต้องขึ้นเวทีด้วยนะคะ เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนั่นเองค่ะ ก็เลยอยากจะแต่งตัวที่มันตอบโจทย์กับตัวเองมากที่สุดก็คือทำผมลอนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทาปากสีแซ่บๆไปเลย บวกกับการแต่งหน้าลุคฝรั่งนะคะสำหรับการแต่งหน้าในลุคนี้นะถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะ ขอบอกเลยว่ามี how to ด้วยละค่ะ วันนี้นะคะชีก็เลือกใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ที่แขนเนี่ยมันจะมี detail โดยการตัดขาดขาดบริเวณช่วงข้อศอกนะคะทำการใส่กางเกงยีนสีซีดๆสักนิดนึงค่ะ ซึ่งก็จะเป็นกางเกงยีนขาสั้นนะคะ เอวไม่สูงมากจนเกินไปค่ะ วันนี้นะคะชีเลือกใส่กับรองเท้าผ้าใบสีขาว ซึ่งรองเท้าอันนี้นะคะชี paint เองด้วยค่ะ ก็ใช้เครื่องสำอางในการ paint ทั้งหมดเลยนะคะ จะมีรอยจุ๊บปากของตัวเองด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้ accessory ของชีนะคะ ก็จะมีแค่ต่างหูแล้วก็สร้อยคอเท่านั้น ต่างหูนะคะก็จะเลือกเป็นแบบสีเงินให้เข้ากับสร้อยคอของเรานะคะเป็นกันบ้างคะสำหรับลุคนี้ลุคนี้เนี่ยตอบโจทย์การเป็นชีมากที่สุดเลยละค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะที่จะไปเล่น เอ ที วี ที่จังหวัดนครนายกค่ะ ก็เลยอยากเล่นกับสีผิวให้ดูสนุกสนานมากขึ้นค่ะ โดยการขับสีผิวตัวเองให้เป็นสาวผิวแทนแบบนี้นะคะ แล้วก็เน้นการแต่งตัวที่แบบลุยได้สักนิดนึง เนื่องจากว่าชีใส่เสื้อเป็น bodysuit สีเทาแบบนี้นะคะเป็นสีเทาเข้ม กับกางเกงยีนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นกางเกงยีนขายาว เก็บผมให้เรียบร้อยเลย เนื่องจากว่าผมจะได้ไม่พันกันยุ่งเหยิงนะคะด้วยการถักเปียแบบนี้นะคะ แล้วก็มัดมาจนถึงปลายผม แล้วก็ใส่หมวกฮิปๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ก็จะมี detail นิดนึงด้วยการใส่ accessory ตรงเอ่อกำไลข้อแขนนะคะให้มันดูเป็นแบบเซอร์เซอร์ฮิปสเตอร์นิดๆนะคะ กับต่างหูเป็นวงแหวนเล็กๆนะคะ ซึ่งอันนี้ชีก็ได้มาจาก เอช แอนด์ เอ็ม ทั้งคู่เลยค่ะ วันนี้ชีเลือกใส่กับรองเท้าบูทสีดำนะคะ อาจจะเห็นว่าสีสันสดใสกันสักนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยชีมีนัดกับมาม่าไปที่ห้างนี่แหละค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีก็เลยอยากจะแต่งลุคให้มันดูเด็กๆนะคะ จะได้ย้อนนึกถึงอะไรในวัยเด็กนะคะ ก็ทำผมให้มันดูแบบว่าเป็นทรงนาจา เป็นทรงที่น่ารักดีค่ะ แล้วก็ทำให้ลุคมันดูเรียบไปหมดเลยนะคะ ชีก็เลยเลือกใส่เป็นต่างหูทิงเกอร์เบลวันนี้นะคะ แต่ว่าชีเลือกใส่แค่ด้านเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใส่สองด้านเนี่ยมันอาจจะดูแบบเยอะไปหรือเปล่านะคะ ก็เลยใส่อันเดียวเก๋ๆนะคะ กับเออที่รัดข้อแขนนะคะ ตรงนี้เป็นสีฟ้าจะได้กลมกลืนกับสีเสื้อนะคะ ส่วนกางเกงเนี่ยก็เป็นกางเกงขาสั้นธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเป็นเพิ่มความเก๋ตรงมันมี metallic นะคะ ก็จะดูเปรี้ยวซ่าเป็นสาวแซ่บเบาๆ วันนี้ก็ใส่เป้นะคะ เป้อันนี้แบบชิลมาก อันนี้ได้ จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันหยุดของชีนะคะ แต่ว่าชีกำลังจะเข้ากองถ่ายค่ะ ก็เลยเลือกแต่งตัวสบายๆแบบนี้นะคะ เพื่อไปทานข้าวเย็นกับพี่ๆเขาเนี่ยแหละค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยก็ใกล้จะเย็นแล้วนะคะ แสงใกล้จะหมดแล้วค่ะ ก็ชีก็เลือกใส่เป็นเสื้อ crop นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแขนกุดสีขาว ซึ่งมันจะมี detail ตรงที่ว่ามันเหมือนมีที่ผูกตรงข้างล่างด้วยค่ะ แล้วชีก็เลือกใส่กับกางเกงสีดำใส่สบายๆแบบนี้นะคะ ซึ่งกางเกงตัวนี้เนี่ยก็จะมีกระเป๋าด้วย คือใส่สบายมากจริงๆทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงเป็นอะไรที่ชิลๆนะคะ ซึ่งการแต่งหน้าวันนี้เนี่ยก็เป็นการแต่งหน้าใน everyday look ของชีเลยนะคะ แบบเบาๆใสๆแต่ว่าถ้าไม่แต่งออกจากบ้านเนี่ยก็ไม่ไหวจริงๆค่ะ วันนี้ก็เลยขอแต่งสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ผมเมื่อวานยังดัดอยู่ค่ะ ก็เลยปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแต่งตัว เจ็ดวันเจ็ดลุคภาคที่ สาม ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูลุคนี้นะคะ ก็ติดตามในภาคต่อๆไปได้เลยกันค่ะ และชิก็ฝากกด subscribe ในช่องใหม่ของชิด้วยนะคะ วันนี้ชิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย